ไปประมาณ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา นึกภาพตามตานะคะ ตาเข้ามารู้จักวัดนาป่าพงจากการนำพาของเพื่อนท่านหนึ่ง แต่ว่าการมาในครั้งนั้น ตาไม่ได้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาใดๆทั้งสิ้น ทิ้งเวลาเป็นปี จนมาอยู่ปีหนึ่ง นึกถึงวัดนาป่าพง และนึกถึงพระรูปนี้ที่เราได้เห็นในวันนั้น ในขณะที่นึกถึงนะคะ ไม่ได้ศรัทธา ยังไม่มีศรัทธานะคะ ไม่รู้เพราะอะไร ตามีกำลังอย่างมาก ตั้งใจว่าฉันจะมาใส่บาตรพระรูปนี้ในวันเกิดปีนี้ให้ได้ ก็มา จนเป็นจุดที่ทำให้เกิดเรื่องราวมากมาย จนถึงปัจจุบันและแน่นอนที่สุดตลอดไป สิ่งที่ตาได้เห็นนะคะ ศาลาไม้ชั้นล่าง ศาลาไม้ชั้นบน รวมไปถึงที่พักสงฆ์ ทั้งหมดที่พูดถูกสร้างโดยเรียบง่าย ถูกสร้างเพื่อการใช้งานเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ข้างในเขตสงฆ์ไม่มีไฟฟ้า มีกุฏิมุงจากเพียงสามหลัง จากวันนั้นก็มาใส่บาตรทุกวัน การเวลาผ่านไปเรื่อยๆ จนเริ่มเกิดศรัทธา ศรัทธาที่ไหนให้ไปที่นั่น แล้วก็เริ่มเข้ามาหา พระอาจารย์ท่านก็เมตตาบอกและสอนธรรมะ เราไม่รู้จักหรอกอะไรคือพุทธวจนะ และอะไรไม่ใช่พุทธวจนะ ในวันนั้นยังไม่ได้เปิดธรรมพระพุทธวจนะ ต่อมาในวันที่ลูกศิษย์คนหนึ่งที่มาใส่บาตรทุกวัน เกิดความทุกข์ที่สุดเกินกว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะรับได้ พระอาจารย์ท่านก็เมตตาให้ธรรมะ ให้นั่งสมาธิเจริญอานาปานสติ และให้รู้จักการละนันทิ คือการละความเพลิน ให้เรามีสติอยู่กับกายตลอด ตาไม่รู้จักสิ่งนี้ค่ะ ตาไม่รู้จักศีลห้าว่ามีอะไรบ้าง ต้องหัดท่อง แต่สิ่งหนึ่งที่ตามี ตาเชื่อฟัง ประพฤติ ปฏิบัติตาม เป็นผู้ว่าง่าย อดทนรับฟังคำสั่งสอน โดยความเคารพหนักแน่น พระอาจารย์เปรียบเสมือนบอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืด ด้วยตั้งใจว่าคนมีตาดีจะได้เห็นรูป ซึ่งก็เป็นไปตามธรรมค่ะ ตาได้อยู่กับทุกข์อย่างมีความสุข เห็นทุกข์ เห็นธรรม ส่วนตัวตาเองก็ยังอัตภาพให้เป็นไปได้ในทุกทาง ก็เริ่มพบกับความเจริญของตัวเอง ทั้งทางธรรมและทางโลก และเป็นอุบาสิกาคนหนึ่งที่เฝ้ามองพระอาจารย์ด้วยทัศนานุตตริยะ และหมั่นฟังธรรมเนืองๆ สวนานุตตริยะ ถึงการอันควรตามเหตุตามปัจจัยในเวลาที่เหมาะสม ท่านก็เริ่มเผยแผ่พระพุทธวจนะอย่างสุดกำลัง อุปสรรคใดๆที่จะบังเกิดขึ้น ถาโถมเข้ามาในการแสดงธรรม ที่ตถาคตประกาศแล้ว แต่สิ่งนั้นก็ไม่สามารถทำให้เสาหินสั่นระรัวได้ ท่านยังคงรักษาซึ่งพระสัทธรรม เป็นผู้คงที่เรียนรู้ซึ่งทุกข์ ประดุจผู้มีอุเบกขาและอตัมมยตา ทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไป อยู่ด้วยการประพฤติธรรม ท่านแสดงความรัก ความศรัทธาสูงสุด คือความกตัญญูต่อพระตถาคต และท่านยังเมตตานำพวกเรารักศรัทธาพระตถาคต บูชาพระตถาคตอย่างสูงสุด ดังที่พระองค์ทรงตรัสไว้ ผู้ใดแล จะเป็นภิกขุ ภิกขุณี อุบาสก อุบาสิกาก็ตาม เป็นผู้ปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ปฏิบัติตามธรรมอยู่ ผู้นั้นย่อมชื่อว่าสักการะนับถือ บูชาตถาคต ด้วยการบูชาตถาคตอย่างละเอียดยิ่ง ตามีความซาบซึ้งระลึกถึงพระคุณพระตถาคต พระองค์ทรงเสียสละกระทั่งได้ตรัสรู้สัจจะความจริงปฏิจจสมุปปาโท อริยสัจสี่ ให้พวกเรามีหลักในการใช้ชีวิตยังอัตภาพให้เป็นไปได้แบบเข้าใจเหตุเกิด ไม่ว่าระหว่างทางก่อนหรือหลังที่พระองค์ทรงตรัสรู้ มีหลายสิ่งเกิดขึ้นกับพระองค์ หากเป็นเราจะทนอยู่ได้หรือไม่ การไม่รับอาหารและน้ำ บางครั้งมีเพียงหญ้า มีเพียงโคมัย และบางครั้งมีเพียงผลไม้ที่หล่นจากต้นเป็นภักษาบ้าง เพื่อยังชีวิตให้เป็นไป เพราะความเป็นผู้มีอาหารน้อย ลูบท้องถูกกระดูกสันหลัง ถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ก็ล้มพับอยู่ตรงนั้น นุ่งห่มเปลือกไม้ หญ้าคา การยืนกระหย่ม ยืนและเดินบนหนาม นอนบนหนาม พระองค์ทรงอยู่กลางแจ้งแห่งหิมะอันเย็นเยือก เดือนสุดท้ายแห่งฤดูร้อน พระองค์ทรงอยู่กลางแจ้งอยู่ผู้เดียว นอนในป่าช้า ทับกระดูกแห่งซากศพ มีเด็กเลี้ยงโคเข้ามาโห่ร้องบ้าง ถ่ายมูตรดบ้าง ซัดฝุ่นใส่บ้าง เอาไม้แหลมๆทิ่มช่องหูบ้าง แต่พระองค์ไม่รู้สึกซึ่งจิตอันเป็นบาปต่อเด็กเลี้ยงโคทั้งหลาย พระองค์ทรงกล่าวกับพระสารีบุตรว่า นี้เป็นวัตรในการอยู่อุเบกขาของพระองค์ ล้วนแล้วแต่ผ่านความทรมาน รับทุกข์ทางกายทั้งสิ้น กระทั่งก่อนดับขันธ์ปรินิพพาน พระองค์ทรงอนุญาตให้สุภัททะเข้าเฝ้า และแสดงธรรมแก่สุภัททะว่า ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้พึงอยู่โดยชอบเถิด โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ทั้งหลาย และพระองค์ก็ตรัสพระโอวาทแก่พระอานนท์ ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอ โดยการล่วงไปแห่งเรา เราจักเตือนพวกเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ทุกความเพียรมีผล ทุกความพยายามมีผล ในความรัก ความศรัทธาต่อพระตถาคต ความเจริญเป็นสิ่งหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยเป็นธรรมดา เพราะอปริหานิยธรรม เราได้พลิกผืนปฐพีวัดนาป่าพงแห่งนี้ด้วยกัน เรามีสถานที่ฟังธรรม เรามีสถานที่ประพฤติธรรม และเรามีสถานที่กระทำกิจพร้อมกัน เรามีป้ายพุทธวจนะ ป้ายวัดนาป่าพง ป้ายพุทธวจนะสถาบัน สิ่งที่ไม่เคยมี สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้น กำลังจะมีกำลังจะเกิดขึ้นที่วัดนาป่าพง ทิ้งไว้สู่พวกเราชาวพุทธวจนะรุ่นสู่รุ่น เพื่อไม่ขาดผู้เป็นบุญรากสืบต่อไป พระอาจารย์คึกฤทธิ์เมตตานำธรรมกุศลใหญ่ อานิสงส์ใหญ่ ด้วยทานอันเลิศ ด้วยการสร้างวิหาร การสร้างธรรมเจดีย์เจติยานิ ในรูปแบบพุทธวจนะมิวเซียม เป็นสถานที่ถนอมรักษาพระธรรม และที่สุด หัวใจของศาสนา ปฏิจจสมุปปาโท ที่พระองค์ทรงตรัสรู้เคารพธรรม กำลังจะถูกจารึกลงบนสแตนเลสใหญ่ที่สุดในโลก ในรูปแบบของประตูนครแห่งความไม่ตาย ที่ตถาคตเปิดโล่งไว้แล้ว เพื่อสัตว์ทั้งหลาย เข้าถึงถิ่นอันเกษม เพียงทุกท่านเข้ามาหา เข้ามานั่งใกล้ เงี่ยโสตลงสดับพระพุทธวจนะ ร่วมสร้างเพื่อพวกเราก้าวข้ามผ่านประตูแห่งอมตะ จบสังสารวัฏนี้ด้วยกันค่ะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจารึกพระธรรม ปฏิจจสมุปปาโท ได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ ชื่อบัญชีวัดนาป่าพง เลขบัญชี สามหนึ่งแปด สองสี่หกหนึ่ง เจ็ดห้าหก
ก็ นะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายก่อนที่เราจะมารับผังนะ ก็ เดี๋ยว พิธีกรก็จะกราบลาคณะสงฆ์แล้วก็พวกเราอยู่ส่งคณะสงฆ์ให้เรียบร้อยก่อนนะแล้วก็ ค่อย ลุกมารับสื่อธรรมะนะ ก็ ในโอกาสสุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ ได้มา